ไม่รู้เขามองอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เปิดเลย อย่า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  อย่าอย่าอย่า เมื่อกี้มองไอติมอยากกินไอติม มาดูแล้วมอเตอร์กระตุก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 ครับ มีวิธีแก้นะครับ ตัวอะไรครับ กิ้งกือ อาจจะใช้ได้ก็ได้เราไป เดามัน
ระบบมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ แต่คอมเพรสเซอร์ยังทำงานนะครับ
คอมใช้ได้มอเตอร์ไม่หมุน
มอเตอร์คอยล์ร้อนไม่หมุน
มอเตอร์เสียสองลูกเลย ข้างในด้วย มอเตอร์สวิงนะ ลมไม่หมุนนะครับ ร้อนนะครับ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ถอดออกมาก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยว มอเตอร์ลูกเก่าของมันนะครับ ไหม้เลยนะครับ น้ำตาลกับขาวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ น้ำตาลกับดำนะครับ แปดสิบแปด ขาวกับดำนะครับ สี่สิบห้า เปลี่ยนมอเตอร์ลูกใหม่นะครับ ห้าสิบไมโครนะครับ พัดลมห้าไมโคร แมกเนติก แม่บายไปขวานะครับ มอเตอร์ลูกเก่าของมันนะครับ ของสมาคม